สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิชานะฮะการวิจัยเบื้องต้นนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนนะครับการกำหนดปัญหาของวิจัยนะครับ EP ที่2นะครับ นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเราเรียนนะครับในส่วนของนะครับ ความหมายของการวิจัยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของนะครับแหล่งของปัญหานะครับในงานวิจัยว่านะครับ การวิจัยเนี่ยนะครับเราที่จะทำวิจัยสักหนึ่งเรื่องนะครับเราจะต้องนะครับ หาแหล่งของปัญหาเนี่ยมาอย่างไงว่าปัญหาเนี่ยมาจากตรงไหนบ้างนะครับการจะทำวิจัยสักหนึ่งเรื่องนะครับ โอเคนะครับทางศึกษาพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปนะครับเริ่มเรียนกันเลยนะครับ นะครับแหล่งปัญหานะครับของการวิจัยนะครับคือนะครับการแสวงหาชื่อเรื่องนะครับจากวิจัยเนี่ยนะครับจะได้จากปัญหาที่เกิดขึ้นจากแหล่งต่างๆครับดังนี้นะครับก็คืออันแรกครับผมนะครับก็คือปัญหานะครับจากทฤษฎีเนี่ยที่ผู้วิจัยเนี่ยทำมีการสนใจนะครับ คืออะไรครับนักศึกษาครับก็คือนะครับเป็นปัญหานะครับที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าทฤษฎีนะครับในตำราหรือหนังสือนะครับแล้วเราเนี่ยนะครับเกิดข้อสงสัยในทฤษฎีนั้นๆนะครับว่าเป็นไปตามที่ มันรายงานไว้หรือไม่นะครับหรือว่านักศึกษาเนี่ยมีข้อสงสัยนะครับในทฤษฎีที่กำลังศึกษาว่ามันสามารถเนี่ยนำเอาไปใช้ได้จริงหรือไม่เช่นอะไร เช่นนะครับทฤษฎีที่ใช้อธิบายนะครับกับประชาชนในต่างประเทศ เราคิดว่าเฮ้ย ทฤษฎีนี้เนี่ยถ้าใช้ต่างประเทศเนี่ยมันได้ผลถ้าเราเอาลองมาใช้กับประเทศไทยเราล่ะ จะได้ผลตามทฤษฎีนั้นนะหรือไม่นะครับก็คือการที่เราสงสัยเราว่าเฮ้ย เขาทดลองกับเมืองนอกมันได้ผลเว้ย ถ้าเราอยากเอามาทดลองกับเมืองไทยเนี่ยมันจะได้ผลตามทฤษฎีหรือไม่เห็นไหมฮะนี่คือการที่เราเนี่ยสงสัยนะครับในทฤษฎีต่างๆที่มันเกี่ยวข้องว่าเฮ้ย อำเภอนู้นทำได้อำเภอเราทำได้ไหมอย่างเงี้ยครับอย่างเช่น ปัญหาในการ อย่างเช่นนะครับปัญหาในเกี่ยวกับโควิดอย่างเงี้ยนะครับถ้า อย่าง ลำพูนอย่างเงี้ยครับลำพูนมีการปิดเมืองแล้วสามารถควบคุมโควิดได้ดีเราเอาทฤษฎีเนี้ยมาลองใช้กับ เชียงใหม่เราว่าเฮ้ยถ้าเชียงใหม่เราเนี่ยมีการปิดเมืองบ้างเหมือนลำพูนเนี่ยมันจะสามารถป้องกันโควิดได้ดีอย่างนี้หรือไม่นะครับนี่คือการที่เรานะครับสงสัยหรือมีปัญหาเกิดจากทฤษฎีที่เราศึกษาค้นคว้านะครับหรือแม้แต่นะครับนักศึกษาครับ จากที่นักศึกษาเรียนมาใช่ไหมครับนักศึกษาเรียนบัญชีช่างยนต์นะครับการตลาดอย่างเงี้ยนักศึกษาเรียนนะปุ๊บนักศึกษาสงสัยในทฤษฎีของเราว่าเฮ้ยทฤษฎีต่างๆที่เราเรียนมาเนี้ยมันสามารถเอาไปแก้ปัญหาเรื่องอื่นๆได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือปัญหาแรกที่เรารู้ว่าเฮ้ยมันมาจากทฤษฎีนะครับ ต่อไปครับอันที่2ครับก็คือนะครับ ปัญหานะครับจากประสบการณ์นะครับของผู้วิจัยเองนะครับก็คือเป็นปัญหาครับที่ประสบการณ์โดยตรงเลยของผู้วิจัยครับว่าเฮ้ย จากที่เราทำงานปฏิบัติงานเนี่ยหรือนะครับการที่เราดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยนะครับในสังคมแล้วเราสังเกตเห็นสิ่งรอบข้างของเรานะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมมันเป็นอย่างนี้เรามีข้อสงสัยมีคำถามเกิดขึ้นว่าเฮ้ยถ้ามีวิธีหนึ่งที่มันสามารถทำให้มันสะดวกสบายกว่านี้เนี่ยนะครับมันจะทำได้ไหมนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับก็คือทำให้ผู้วิจัยเนี่ยนะครับสงสัยอยากรู้คำตอบนะครับ ทำให้นะครับเกิดเป็นหัวข้อวิจัยนะครับในการศึกษาที่เกิดจากการที่เราปฏิบัติอย่างชัดเจนนะครับเช่นอะไร เช่นสงสัยว่าเฮ้ยทำไมปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยจึงขาดวินัยตนเองนะครับอย่างเงี้ยเราไปพบเจอว่าเฮ้ย ทุกทีเนี่ยบริเวณเราเวลาซื้อข้าวซื้ออะไรต่างๆมันมีการต่อแถวและเราเห็นพบว่าเฮ้ยทำไมเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยคนไทยไม่ค่อยต่อแถวกันเลยนะครับนี่คือเกิดจากปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันของเราว่า เฮ้ยมันเกิดจากอะไรนะครับอันนี้คือนะครับวิจัยนะครับวิจัยที่เกิดจากปัญหานะครับในชีวิตประจำวันเรานะครับเกิดจากประสบการณ์จริงของผู้วิจัยนะครับ อันที่3นะครับคือปัญหาจากงานเขียนนะครับทางวิชาการของคนอื่นนะครับเช่นอะไรครับเช่นพวกวารสารนะครับพวกบทความนะครับพวกตำราหนังสือเป็นต้นนะครับโดยผู้วิจัยครับจะต้องเป็นนักอ่านที่ดีนะครับตั้งใจอ่านชอบอ่านหนังสือนะครับเป็นคนอ่านค่อนข้างอันดับหนึ่งนะครับแล้วอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผู้วิจัยเนี่ยนะครับ เป็นคนช่างสังเกตช่างคิดเกิดความสงสัยนะครับว่าเฮ้ย นะครับสิ่งเนี้ยนะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยพบปัญหาอะไรบ้างนะครับแล้วเราอ่านเราเจอหนังสือเยอะแล้วก็มีความรู้เยอะๆนะครับแล้วก็คือ สามารถนำมานะครับเป็นหัวข้อวิจัยในการสร้างปัญหาวิจัยได้นะครับอันนี้คือ ปัญหาจากงานเขียนวิชาการของคนอื่นนะครับ อันที่4ครับก็คือนะครับปัญหานะครับจากข้อเสนอแนะนะครับ ในวิทยานิพนธ์นะครับหรืองานวิจัยของคนอื่นนะครับก็คืออะไรฮะ ทุกๆงานวิจัยครับ บทสุดท้ายนะครับของงานวิจัยเนี่ยนะครับมันจะมีหัวข้อที่ว่านะครับ ข้อเสนอแนะนะครับก็คือข้อเสนอแนะที่เผื่อว่านะครับมีใครที่มาอ่านบทความหรือบทวิจัยของเราเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดได้ว่าเฮ้ยผู้วิจัยเนี่ย อาจจะมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับที่ถ้าเราเอาไปทำต่อยอดเนี่ยเราก็เอาไปปรับใช้นะครับในข้อเสนอแนะนั้นนะครับถ้านักเรียนลองไปอ่านบทวิจัยนะครับมันจะมีในบทที่5นะครับอันนี้คือข้อเสนอแนะนะครับ ต่อไปครับอันที่5ครับก็คือปัญหาจากบทคัดย่อนะครับของวิทยานิพนธ์นะครับหรืองานวิจัยครับที่หน่วยงานของเขาเนี่ยนะครับรวมไว้เป็นเล่มๆแล้วก็คืออะไรฮะก็คือบางทีเนี่ยจำได้ไหมครับที่ผมให้นักศึกษาเนี่ยนะครับทำการค้นคว้า หางานวิจัยที่เราเรียนไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะว่าเฮ้ยวิจัยเนี่ยบทคัดย่อเขาเป็นยังไงครับก็คือบทคัดย่อเนี่ยเหมือนคือการสรุป ใจความสำคัญของวิจัยนั้นเนี่ยลงเป็นเรื่องๆไว้นะครับแล้วก็จะถูกเก็บไว้เนี่ยในสำนักพิมพ์ต่างๆในเว็บไซต์ต่างๆที่เขามีการรวบรวมนะครับวิจัยต่างๆนะครับรวมไว้เป็นหัวข้อข้อไว้แล้วก็ไปอ่านไปดูนะครับแล้ว เกิดความสงสัยว่าเฮ้ย สิ่งที่เขาทำอย่างนี้เนี่ยนะครับมันสามารถเอาไปทำวิจัยได้หรือไม่นะครับเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมนำไปประยุกต์ได้ไหมหรือนำไปต่อยอดได้ไหมนะครับอันนี้คือการพบปัญหานะครับจากบทคัดย่อของ วิทยานิพนธ์นะครับหรืองานวิจัยที่นะครับเราไปศึกษามานะครับ ต่อไปครับอันที่6ครับก็คือนะครับปัญหาจากแหล่งอื่นๆครับเช่นอะไร เช่นจากการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าเราเฮ้ยไปปรึกษาคนที่มีความรู้กว่านะครับหรืออาจารย์ที่ในสาขาเรานะครับจากองค์กรนะครับจากหน่วยงานนะครับ เพื่อนำมาใช้ในการ สร้างหัวข้อปัญหานะครับหรือจากการประชุมสัมมนานะครับหรือแม้แต่การอ่านข่าวนะครับนักศึกษาครับการอ่านข่าวหนังสือพิมพ์การอ่านข่าวจากโทรทัศน์หรือปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับพวกนี้เนี่ยนะครับสามารถนำมาเป็นแนวทางนะครับในการเลือกหัวข้องานวิจัยได้หมดเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือทั้งหมดนะครับหรือว่าส่วนหนึ่งนะครับ ในการ หาที่มาของแหล่งปัญหางานวิจัยว่า งานวิจัยหนึ่งเรื่องเนี่ยนะครับมาจากแหล่งปัญหาอะไรบ้างนะครับ นะครับ หัวข้อต่อไปนะฮะก็คือนะครับ การนะครับหลักการเลือกปัญหานะครับว่าปัญหาเนี่ยนะครับ ควรจะเลือกยังไงดีนะครับ การเลือกปัญหาครับของการวิจัยเนี่ยหรือหัวข้อของการวิจัยครับ หลังจากที่ผู้วิจัยเนี่ยนะครับทำการค้นหาปัญหาการวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนักศึกษาเนี่ยนะครับจำเป็นต้องเลือกปัญหาวิจัยเนี่ยที่มันสำคัญที่สุดนะครับโดยหลักการเลือกปัญหาสำคัญที่สุดครับมียังไงครับก็คือมีตามนี้ครับก็คืออันที่1ครับ ปัญหาการวิจัยครับที่เหมาะสมกับเงินทุนนะครับเวลาแรงงานและสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ นะ ทำไมฮะ ทำไมนักศึกษาต้องให้มันเหมาะสมกับเงินทุนด้วยนะครับเหมาะสมกับเวลาแรงงานด้วยเพราะงานวิจัยบางอย่างครับ อาจมีขอบเขตที่มันกว้างขวางมากๆนะครับบางวิจัยนะครับอาจมีเงินที่ต้องลงทุนมากๆนะครับหรืองานวิจัยเนี่ยอาจจะต้องลงแรงมากๆแล้วเนี่ย การเลือกวิจัยครับควรให้มันเหมาะสมกับเราว่าเฮ้ยเรามีเงินทุนที่พอไหมนะครับมีเวลาที่พอไหมแล้วก็มีแรงงานที่จะทำพอไหมนะครับให้มันเหมาะสมกับเราด้วยนะครับนะ ต่อไปครับอันที่2ครับก็คือ ปัญหาวิจัยครับนะครับควรนะครับมีความเหมาะสมกับความรู้นะครับความสามารถของผู้วิจัยนะครับ นะหรือนะครับมีความเหมาะสมกับหลักสูตรนะครับ ของการศึกษาหรือนะฮะเหมาะสมกับวัยด้วยเพราะอะไรครับนักศึกษาครับ เพราะว่านะครับการวิจัยแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับมาจากนะครับขนาดของปัญหาแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นะครับของการวิจัยและการนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ดังนั้นครับในกรณีที่ทำการวิจัยเนี่ยนะครับของหลักสูตรเนี่ยนะครับ เรานะครับควรเลือกให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราเรียนมาหรือนะครับความรู้ที่เรามีอยู่นะครับ ไม่ควรนะครับเลือกปัญหาที่มันใหญ่เกินไปหรือกว้างเกินไปครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าเราเลือกนะครับปัญหาที่มันใหญ่เกินไปหรือว่ามากเกินไปเนี่ยหรือขอบเขตมันกว้างเกินไปเนี่ย ระยะเวลาในการทำก็จะยิ่งนานขึ้นนะครับเงินลงทุนก็จะมากขึ้น ดังนั้นครับตอนนี้เราเรียนอยู่ชั้นนะครับปวสใช่ไหมครับก็คือควรเลือกให้มันเหมาะสมกับวัยของเรานะครับให้เหมาะกับความรู้ของเรานะครับเพื่อที่จะได้ง่ายในการทำนะครับง่ายในการวิจัยนะครับ อันที่3ครับ ปัญหาการวิจัยครับควรเป็นปัญหาครับที่สามารถแก้ไขด้วยกระบวนการวิจัยเท่านั้นนะครับ ต้องสามารถหาคำตอบนะครับ ด้วยการสมเหตุสมผลนะครับ ได้ข้อสรุปนะครับของการแก้ปัญหาวิจัยนี้นะครับ ปัญหาบางปัญหาครับไม่สามารถนะครับนำวิจัยเนี่ยไปแก้ปัญหาได้เช่นอะไรครับเช่นเพื่อนยืมเงินนะครับเพื่อนเรายืมเงินไปนะครับเราไม่สามารถเอาการวิจัยเนี่ยไปใช้ในการ แก้ปัญหาได้ก็คือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นของเพื่อนละนะครับก็คือบางอย่างฮะก็คือวิจัยเนี่ยไม่สามารถเอาไปแก้ปัญหาได้หมดนะครับก็คือดังนั้นเนี่ยการเลือกปัญหาครับก็คือควรเป็นปัญหาที่สามารถเอาวิธีวิจัยเนี่ยนะครับไปใช้ในการแก้ปัญหาได้นะครับ เนาะ ต่อไปอันที่4ครับก็คือปัญหาการวิจัยครับ ควรเป็นปัญหาแท้จริงนะครับมีคุณค่านะครับมีความแปลกใหม่นะครับมีความริเริ่มสร้างสรรค์นะครับและมีความเป็นไปได้นะครับในการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการวิจัยนะครับก็คือ ผลนะครับของวิจัยเนี่ยจะต้องนะครับเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่หรือเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่สามารถนะครับนำไปใช้ประโยชน์นะครับในส่วนรวมได้นำมาใช้ประโยชน์ของคนอื่นได้ นำมาใช้ประโยชน์ของ ชาติของประเทศได้ก็คือเป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับก็คือไม่ควรเอาที่มันมีอยู่แล้วนะครับหรือที่มันเอาไปแล้วนะครับคือสิ่งแปลกใหม่นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ต่อไปครับอันที่5ครับ ปัญหาการวิจัยครับ ควรเป็นปัญหานะครับที่เกิดจากความสนใจนะครับ ของผู้วิจัยนะครับหรือความสนใจของหน่วยงานองค์กรหรือประเทศชาตินะครับเพราะว่านะฮะถ้าหากผู้วิจัยเนี่ยนะครับสนใจนะครับวิจัยแล้วเนี่ย ก็จะเกิดความกระตือรือร้นนะครับมีความรับผิดชอบในการทำงานวิจัยให้มันลุล่วงได้ดีถ้าเราชอบสิ่งไหนนะครับเราสงสัยสิ่งไหนเนี่ยเราตั้งใจนะครับงานมันจะออกมาดีมากนะเพราะเรามีความรู้ มีความสามารถนะครับมีความรับผิดชอบที่ดีในการแก้ปัญหานั้นนะครับ เนาะนะครับ แล้วก็มาถึงครับอันสุดท้ายครับอันที่6ครับ ปัญหาการวิจัยครับนะครับควรเริ่มพิจารณาฮะจากปัญหาที่มันใกล้ตัวก่อน เช่นพวกปัญหาครอบครัวนะครับปัญหาในชุมชนนะปัญหาในสังคมนะครับซึ่งหากผู้วิจัยเนี่ยนะครับ ใช้ทักษะทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มาใช้ในการค้นหาปัญหาเนี่ยแล้วเลือกปัญหามาทำการวิจัยเนี่ย ด้วยความสมเหตุสมผลเนี่ยก็จะก่อให้เกิดประโยชน์แต่ตนเองนะครับกับครอบครัวและก็สังคมตามลำดับนะดังนั้นเนี่ยอาสาครับการเลือกวิจัยที่ดีฮะก็คือควรพิจารณานะครับสิ่งที่มันอยู่รอบๆเราตัวเราก่อนนะก็คือถ้ามันอยู่รอบตัวเราเนี่ยเราสามารถเอาแก้ปัญหาและมันสามารถเห็นผลได้ดีสามารถนำไปแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของหลักการนะฮะในการเลือกปัญหาวิจัยครับว่าเราเนี่ยจะเลือกปัญหาวิจัยเนี่ยยังไงดีนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับนะครับ แหล่งของปัญหาการวิจัยนะครับแล้วก็นะครับหลักการเลือกปัญหาวิจัยนะครับ เดี๋ยวนะครับครูเนี่ยนะครับก็จะมี แบบฝึกหัดนะครับท้ายคลิปให้ศึกษานะครับได้ลองฝึกทำดูลองทำดูและอย่าลืมส่งใน Google Classroom นะครับ แล้วพบกันใหม่ฮะ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม